สวัสดีครับ ทุกคนเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เอฟ ซี ที่ ติดตามผมประเสริฐ พาเที่ยว channel นะครับ วันนี้พามาเดินมาเที่ยวมาชมนะครับที่ เมืองกรุงเทพนะครับ ที่นี่คือ เกาะรัตนโกสินทร์ นะครับ ที่มองเห็นอยู่ก็คือโลหะปราสาทนะครับเพื่อนๆ พี่น้องที่เข้ามาชม ขอขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ วันนี้จะพามาเดินมาชม ภายในสวนนะครับ สวยๆงามๆ อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ ที่เราเดินเข้ามานี่ก็สวยๆนะครับเพื่อน สวยงามมาก สวยงามมาก ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปด้านบนนะครับ ของโลหะปราสาท เที่ยวนะครับ เรามาเที่ยวที่ วัดแห่งนี้ เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่จำ นะครับ ก็น่าจะ เป็นครั้ง ที่สามที่สี่เลยประมาณนี้นะครับ สวยๆงามๆ พาเข้าไปชมด้านในว่าวันนี้เราก็จะพาเดินพาเที่ยวนะครับ พาเดินพาเที่ยว พาชม เดี๋ยวจะพาเดินไปด้านในโลหะปราสาทสีทองเหลืองอลามนะครับ ตอนนี้เราถ่ายอยู่ไกลๆนะครับ มองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆวันนี้พาเดินพาเที่ยวพาชม ด้านในนะครับ พาเดินพาเที่ยวพาชมด้านในนะครับตอนนี้เรา พาเดินเข้ามาภายใน พระอุโบสถแล้วนะครับ อ๋อนี่ส่วนนี้ก็ปิดปรับปรุงนะครับตอนนี้ปิดปรับปรุง ถ้าปิดปรับปรุงก็ต้องเดินไปอีกทางนะครับ เข้าอีกทาง เดินทางนี้แหละ สวยงาม สวยงามมากครับเพื่อนๆสวยงามมาก มากราบมาไหว้พระนะครับ ที่ว่าที่วัดราชนัดดา นะครับเพื่อนจะพาไปชมด้านในนะครับ วันนี้พามาเที่ยวมาชม ที่วัดราชนัดดานะครับ อุโบสถนะครับ ภาพอุโบสถมีนักท่องเที่ยวมาฟัง บรรยาย นะครับ ฟังบรรยายอยู่นะครับ ไปชมกันต่อนะครับ เพื่อนๆวันนี้ ค่อนข้างจะเยอะอยู่ นะครับผมผู้คนเยอะ นั่นแหละครับเพื่อนๆวันนี้เราเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับ วันนี้คือ โลหะปราสาทจำลองนะครับ เราก็จะพาเดินเข้ามาตรงนี้ ครับ ปราสาทจำลองนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะอาจจะขาดหายไปบางอย่างนะครับ อันนี้คือนิทรรศการของ โลหะปราสาทนะครับเป็นนิทรรศการและนามผู้บริจาคก่อสร้าง ทั้งหลายแหล่นะครับ เป็นนิทรรศการนะครับ ถ่ายไว้ท่านอ่านเอานะครับ วันนี้เราเคยพาท่านผู้ชม ชมมาแล้วนะครับ ทางช่อง Facebook นะครับตอนนี้เราจะเอาไป ออกที่ช่อง YouTube นะครับวันนี้ แต่ก่อนเราเอาออกทาง Facebook นะครับ ก็จะพาเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาแล้วก็จะพา ชมรอบๆก่อนนะครับ รอบๆแต่ละชั้นก็จะมีอะไรมากนะครับ จะมีพระพุทธรูปโบราณนะครับ ประดิษฐานอยู่รอบๆนะครับ จะพาเดินรอบ
โกสินทร์ชั้นนอก
ๆเดินรอบๆนะครับ
ความกรุณาของถวาย
ใครอยากมากราบมาไหว้มาเที่ยวมาชม มาชมได้
วรวิหาร คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นสักขีพยาน
สวยงาม
ในพระพุทธศาสนา
นี้พาเดินพารอบๆนะครับ
พระเจ้าอยู่ พระมหาเจษฎาภาคเจ้ารัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และสักขีพยานในความสนิทเสน่หาแด่สมเด็จพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดี
พาเดินพารอบๆนะครับเดินอย่างไวหน่อย
เป็นอย่างยิ่ง
เดี๋ยวคลิปยาวเกินไป นะครับเพื่อน
เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี
พาเดิน
วรวิหาร จัดสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้า
เดินไวประมาณนี้นะครับเดินรอบ แต่ละชั้นนะครับ วันนี้พามาเดินเที่ยวไหว้พระ
พระราชวงศ์ พระองค์เจ้า
นี่นะครับ
พระราชโอรสลำดับที่แปดในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีพระราชกำหนดว่าให้มีสิ่งก่อสร้างประกอบด้วยพระอุโบสถ
มาเดินโดยรอบนะครับ นี่ก็จะมองทะลุนะครับ
กุฏิสงฆ์ ซึ่งมีข้อสันนิษฐานว่าทรง
ลมเย็นสบายนะครับขึ้นมาข้างบนนี้ ใครอยากนั่งพักผ่อนก็มีโซฟา มีที่ให้นั่งพักอย่างสบายๆ ครับ
สถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ของวัดราชนัดดารามวรวิหาร คงความวิจิตรตามแบบฉบับด้วยชั้นเชิงช่างฝีมือชั้นเอก
พระพุทธรูปอยู่รอบๆเราก็จะพาเดินรอบสักรอบ แล้วกันนะครับ เพราะว่า จะเดิน ไปทั้งหมดเลยก็คงจะเหนื่อยนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ พาเดินไปอีกชั้นหนึ่ง ก็จะตัดภาพมาอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าอยากจะชม ก็จะพาเดินพาชมนะครับอยากชมหรือไม่อยากชมก็จะพาเดินพาชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าสีที่ประมาณนี้ นะครับ แสงย้อนแสงก็จะเห็นมั่งไม่เห็นมั่งจะชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะครับ นี่ จะพาเดินไปด้านบนอีก เดินไปไหว้พระด้านบนนะครับ นี่นะครับ เท่าที่เห็น ก็จะมีนี่ชั้นที่สาม ใครอยากออกมาชมวิวทิวทัศน์ก็ออกมาได้ นะครับ สวยๆงามๆนะครับ ก็จะถ่ายให้ชมประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเดินกลับขึ้นมาด้านอีกด้านหนึ่งจะพาเดินไปอีกครั้ง นี่ก็คือว่า วัดราชนัดดานะครับ หรือวัดราชนัดดา เราก็ไม่ได้อ่านประวัติหรือ ค้นหาประวัติมาอ่านให้ท่านฟังหรือมาเล่าให้ท่านฟังโดยละเอียด แต่ก็จะพาเดินพาชม เดินพาชมไปเรื่อยๆนะครับด้านบน ก็ยังมีคนเดินกัน มาข้างบนนี่เย็น สบาย ตาสบายใจ เราขึ้นมาถึงชั้นที่หกแล้วนะครับชั้นที่หก ชั้นนี้ก็ เดินขึ้นไปต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่า อันนี้คือจุดชมภูมิทัศน์ หรือว่าชมวิว นี่นะครับเพื่อนๆพาเดินชมโดยรอบ นี้เราอยากจะให้ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆผู้ชมทางบ้านได้ชมนะครับ เราก็ พยายามหาถ่าย ในมุมที่ยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมชม นะครับ อันนี้มุมสูง เดี๋ยวจะพาเดินไปต่อที่ไหนนั้นก็ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปว่าเราจะพาไปที่ไหน นะครับว่าไปวัดอะไรนะครับส่วนมากเราจะพาไปเที่ยววัดไหว้พระนะครับ พาไปเที่ยวไหว้พระ ตามวัดตามวาต่างๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาตรงบนสูงสุดนี่ก็จะมากราบพระไหว้พระนะครับ เราก็จะ นะครับ ก็มา ไหว้พระบนนี้นะครับสวดมนต์ขอพรอะไรก็ แล้วแต่สุดแต่แต่ละคนแต่นั้นจะ นี่ก็คือ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่อยู่ใน อันนั้นสีทองแล้วก็คือ เป็นทอง นะครับที่ครอบพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อันนี้เราก็ ขึ้นมาสูงสุดแล้วนะครับเพื่อน นะครับ สวยงาม มาสูงสุดแล้วก็คือ เดี๋ยวจะถ่ายภาพด้านบน ที่มองเห็นก็คือยอดภูเขาทองนะครับไว้จะจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ ผมประเสริฐพาเที่ยวนะครับวันนี้พามาเที่ยวมาชม ภูมิทัศน์ที่สวยงาม ด้านบนนะครับ นี่ นี่แหละครับ อันนี้นะครับพามาชมขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับผมประเสริฐพาเที่ยว channel ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ